คนอื่นช่วยเรา เราจงจำไว้ชั่วชีวิต เราช่วยคนอื่น จงอย่าจำมาใส่ใจ ฝันเห็นทะเล หรือได้ไปเที่ยวทะเล ทำนายฝันได้ว่า ผู้ฝันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีในระยะนี้ และหากมีปัญหาสิ่งใด ก็ควรเข้าไปขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้รับคำแนะนำที่เป็นทางออกที่ดี แต่สิ่งที่ต้องระวังหากฝันลักษณะนี้ก็คือ ความใจกล้าใจกว้างของตัวผู้ฝันเอง อาจจะทำให้ต้องสูญเสียเงินก้อนโตไปโดยเปล่าประโยชน์ หากผู้ใดที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียกร้องความยุติธรรมทางด้านการเงิน คุณจะได้รับสิ่งที่พึงพอใจกลับมาอย่างแน่นอน ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าเห็นทะเล หรือได้ไปเที่ยวทะเล ตัวเลขที่ได้คือ สาม สอง ห้า หรือ หก อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ เพราะองค์ประกอบในความฝันนั้น จะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ